안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของสาวๆ IVE กันกับเพลงใหม่ล่าสุดเลย KITSCH นั่นเองนะครับ Pre-release single ที่ปังไม่ไหวแล้วในตอนนี้ฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะครับล่าสุดเลยก็คือ Pre-release single KITSCH นั้นสามารถที่จะทำ Real Time All Kill ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ระยะเวลาเนี่ยรวดเร็วมากๆเลยเพียงแค่ หนึ่ง วันกับอีก ห้า ชั่วโมงเท่านั้น สามารถทำ Real Time All Kill ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวดเร็วที่สุดเลยตั้งแต่ IVE เนี่ยปล่อยเพลงมาไม่ว่าจะเป็น After Like หรือว่า Love Dive เองก็ตามนะครับ After Like เนี่ยใช้เวลาประมาณ หก วันกว่าๆเลย Love Dive เนี่ยก็เกือบ เจ็ดสิบ กว่าวันนะครับแต่ว่า KITSCH นั้นมาแรงมากๆ หนึ่ง วันกับอีก ห้า ชั่วโมง สามารถคว้า Real Time All Kill มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นเพียงแค่ Pre-release Single เท่านั้นนะครับทุกคน กลายเป็นเพลงที่ สาม แล้วนะครับของ IVE ที่สามารถคว้า Real Time All Kill มาได้นะครับ ล่าสุดก็คือ KITSCH นั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยกระแสใน YouTube เองก็ดีมากๆนะครับ ยอดวิวเนี่ยพุ่งเร็วเลย ล่าสุดในตอนนี้ก็คือ ยี่สิบ กว่าล้านวิวแล้วนะครับ แฟนๆเนี่ยลุ้นกันมากๆเลยนะครับ อยากลองคว้า Perfect All Kill มาได้อีกสักครั้งสำหรับเพลง Pre-release Single ของ IVE นะครับ ถ้าหากว่าได้เนี่ยไตเติลคือคิดหนักแล้วว่าจะยังไงดี เพราะเพลงแค่ Pre-release เนี่ยยังขนาดนี้นะครับไตเติลเนี่ยบอกเลยว่าต้องเป็นเพลงที่ดีมากๆแน่นอน เรื่องเพลงเนี่ยเชื่อใจ IVE กันได้เลยนะครับ เขาคัดมาอย่างดี เพราะว่าแค่เพลงนี้เนี่ยยังเลิศเลย ไตเติลหลักไม่ต้องเป็นห่วงกันเลยนะครับ มารอลุ้นแล้วก็มารอฟังกันได้ ในเดือนเมษายนที่ใกล้จะถึงนี้ และในตอนนี้เนี่ยก็ทะยานขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งของ iChart อีกแล้วด้วย แบบนี้เนี่ยแฟนๆก็คือจะไม่เผื่อใจแล้วนะครับ เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่จะสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้ บางคนเนี่ยคือแบบยืนรอแล้วมา Perfect All Kill เดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้เลย มาเร็วๆเลยนะ IVE นับเป็นเรื่องราวดีๆ ต้อนรับการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการของ IVE เลยนะครับ ส่งเพลง KITSCH มาก่อน เปิดทางให้แบบว่า IVE เนี่ยได้เจิดจรัสสุดๆ แต่ว่าแฟนๆก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะเพลง KITSCH เนี่ยมาแรงมาดีขนาดนี้ ถ้าหากไตเติลหลักปล่อยมาและกระแส KITSCH ยังดีอยู่ยังคงอยู่ในชาร์ตที่สูงแบบนี้อยู่เนี่ยเขาจะยอมหลีกทางให้กับน้องใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าพี่ KITSCH เนี่ยจะยืนอยู่อย่างนี้แล้วก็รอให้น้อง IVE ส่งเพลงใหม่มาแล้วมารออยู่ในอันดับที่ สอง รั้งแบบนี้ไว้ไม่ให้ไปไหนไม่ให้น้องขึ้นและพี่ก็ไม่ยอมลงหรือเปล่า อันนี้ต้องมารอกันนะครับ ถ้าหากไตเติลหลักก็ดีมากๆ และ KITSCH นั้นก็ยังดีมากๆแบบนี้อยู่เนี่ยต้องมาลุ้นกันเองนะครับว่าเพลงตัวเองเพลงไหนกันบ้างที่จะขยับขึ้นหรือว่าใครกันบ้างที่ขยับลงนะครับ ใครเป็นแฟนคลับของ IVE เนี่ยดีใจกันหรือเปล่ากับกระแสที่มาแรงขนาดนี้ของ IVE กับ KITSCH นะครับมาคอมเมนต์กันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ IVE ให้แฟนๆได้ติดตามกัน กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 안녕 ดูในมันเนบันชิดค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 ิดเคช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 